สวัสดีครับมื้อนี้อ่ามื้อนี้เดี๋ยวสิพามาย่างทงไร่ทงนาเนาะครับเนาะทงไร่ทงนาว่ามันมีมีหยังเป็นตาเบิ่งเป็นตาชมแหน่มื้อนี้ นี่แหละโอ้ขี้ดื้อแต่หมาตัวนี้เนาะ นี่แหละครับ บรรยากาศตาม ทงไร่ทงนา บ้านเฮานี่แหละครับก็บ่มีหยังหลายก็มีส่ำนี้ครับ นี่ พายาย พายายมามื้อนี้นะ นี่ อากาศแถวนาเป็นหวัดแห้งแข้งฝนแห้งตากฝนเนาะครับเนาะเดี๋ยวเกลือน เกลือหมาก่อนมีหมาอยู่สองตัว หมาอยู่หน้านี่ เกลือมันก่อนเดี๋ยวสิพาจะสิพาย่าง ไปรอบๆ สวนหรือว่ารอบหน้าเนาะครับเนาะวิวทิวทัศน์ก็ประมาณส่ำนี้แหละ นี่แหละครับ นี่ เบิ่งน้ำ หล่นใส่ค่า อันนี้ก็น้ำฝนนะครับกินได้นะครับเด้อแต่ฝนคู่มื้อนี่ บ่น่ากิน บ่อยากให้กินปานใด ย้านมีสารพิษเนาะครับเนาะ อันนี้ก็คอกงัว คอกงัวคอกนาย ยามมื้อแลงเขาก็มานอนนา นี่แหละมาเฝ้างัวงัวสี่ตัว ไปครับไปบาดนี้ เดี๋ยว เบิ่งบรรยากาศทิวทัศน์ไปนำแล้วก็ ถ่าย รอบๆให้ พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับว่าเป็นจั่งใดมากับยายมื้อนี้ พายายมา ยายก็ว่าโอ้ยเดี๋ยวท่าเขาซะก่อน โอ้ยว่าบ่ได้เด้ย้าน ปลามัน ก้นโหลดก้นลี่โหลดว่าซั่น นี่เราก็มาย่างมาเรื่อยๆมันก็ใช้เวลาไกลแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็เบิ่ง ทิวทัศน์ไปนำ นี่ฝนนี่ย่ำอีกเด้อมื้อแลงนี่ บ่ต้องห่วงเลยแหละมื้อแลงนี่อันนี้มาฮอดลี มาฮอดลีตัวที่หนึ่งแหละครับมันมีอยู่สอง สองหม้องว่าสิได้หลายปานใดมาเบิ่งกัน นี่ครับผม โอ้ยเป็นหวัดเนาะนาย เดี๋ยวย้ายลงเบิ่งก่อนมานะ อัน ลีก็บ่แม่นลีใหญ่ดอก ลีน้อยๆลีน้อยๆพอดี เดี๋ยวตัดภาพมาหม้องนี้เลยครับ เอ่อ นี่ครับเขากำลังงาม สวยเลยเขียวกลุ่มเลยเขามันม่านเลยเด้อเขาจักหน่อยก็ได้กินเหมา นี่แหละม่านหมดแล้ว เบิ่งดูได้จัก หลายปานใด แม่นมีแต่ปลาเข็งบ่คือว่า เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน แกะ เดี๋ยวผมให้ยายแกะหน่อยก่อน เฮ้ยไอ้หนู หมอนี่ก็ยังนำมาอยู่ ลองดูเป็นเท่าไหร่ อืม เหมือนมีแต่หอยบ่ หอยโข่งหอยหอยโข่งหลายหอยเชอรี่ก็หลายครับอยู่หน้านี่ ทั้งหอยโข่งทั้งหอยเชอรี่ หลายอันเด้น่ะโอ้ขี้กระยูหลายแท้ ขี้เหยื่อคือสั่งว่าหลายแท้เนาะบาดนี้ โอ้ย เลือกเอาเลือกเอาครับเลือกเอา เลือกเอามีแต่ปลาซิวกับปลากระเดิด เพราะว่าเขาเมื่อเที่ยวสองเที่ยวแล้วเมื่อวานนี้ได้หลายกว่านี้ ว่าได้เต็มถังสีนี่แหละถังคู่นี่แหละ ได้เต็ม เดี๋ยวบานนี้เราก็สิไปเบิ่งอีกหม่องนึง อีกหม่องนึงอีกลีนึงเนาะครับเนาะ นี่มาเลยมาเลยมาเลย ตามผมมาครับตามผมมาพุ่นน่ะบรรยากาศบ่แม่นว่ายามมื้อแลงเด้นี่ บ่ายสองบ่ายสามแต่แบบฟ้ามันปิดเบิดเลย มันบ่มีอัน คันแม่นคนเราบ่มีหม้องหายใจแหละ มันมีแต่เมฆ ฝนเลยตกยี่สิบสี่ชั่วโมงครับฝนน่ะ เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดอยู่ นี่ครับมาเบิ่งบรรยากาศ ท้องท้องไร่ท้องนาท้องในท้องไร่ท้องนาว่าพี่โดถืออีกแล้ว ครับเอา slow motion จักหน่อยเนาะครับเนาะ ว่าเป็นจั่งใดมันงามมัน เย็นตาบ่ นี่ครับ บรรยากาศฟ้าหลังฝนนี่งาม งาม สดใส สบายหูสบายตาเนาะครับเนาะอันนี้มาเบิ่งต้นอันนี้นะครับเด้อต้นนั้น อันต้นไม้นี่คันถ่ายแบบนี้ให้งามนี่ครับนี่ นี่เอาแบบ slow motion นี่ครับ นี่ เอาแบบนี้ จักต้นมีหยังดอกอันนี้ก็ได้ น่าจะเป็นต้นวงต้นหว้าต้นหว้าน้อยนี่แหละครับ นั่นล่ะ ผมก็เป็นหวัดได้เสียงก็ยังรออยู่ เสียง โอ้ เอาครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งบาดนี่น้ำไหล มองน้ำไหลนี่ น้ำก็ไหลโอ้เย็น แต่เก่าแต่ยังน้อยนี่กรอบกินเลยได้เด้ครับนี่เดี๋ยวนี้กินบ่ได้เลย เพราะว่าคันเดี๋ยวนี้มันเขาใส่ยาฆ่าหญ้าหลาย มันบ่คือสมัยแต่ก่อนเนาะครับเนาะ เออนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งมา มา มาลุ้นเบิ่งนี่ โอ้ลีนี่ก็ได้ มีแต่ปลากระเดิด ปลากระเดิดเอาไปแกงหรือเอาไปหยังแหละ ปลากระเดิดหลายครับ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายเพิ่นล้างจักหน่อยก่อน เลือกเลือกออก ปลากระเดิด